ว่าทำยังไงจะให้บายศรีอ้วนๆตัวอ้วนๆนะคะก็ไม่ยากค่ะคือเราใช้ใบตองเนี่ยเนี่ยที่เราไม่ได้ใช้อ่ะสั้นหรือว่าไม่ได้ขนาดนะคะก็เราก็มาฉีกหรือไม่ก็พันไปเลยก็ได้อย่างนี้นะคะก็คือเนี่ยอันนี้แต่ว่า kanda คือเอามาฉีกแล้วก็ทบไปได้เลยคือจะเอาอ้วนแค่ไหนก็ได้เนาะเอาที่เราสบายใจเนาะนี่ อย่างนี้นะคะ อ้วนแค่ไหนก็ได้เลย อันนี้เราจะสลับนะคะหัวท้ายหัวครั้งหนึ่งท้ายครั้งหนึ่งแค่นี้เอง ก็เอาเลยค่ะตามไปเลยนี่ค่ะ ช้าๆชัดๆนี่ การเข้าตัวนะคะเราจะเข้าจาก เล็กลงมาหาใหญ่นะคะ แค่นี้ค่ะก็ เอาไปได้เลยแล้วก็จะเรียงกันก่อนเนาะว่าอันไหนเล็กใหญ่
เสียงดังเสียงดัง
โอเคค่ะ ตามนี้นะคะเห็นไหมคะบอกแล้วง่ายๆสไตล์ kanda ค่ะ นี่เห็นไหมมันก็จะอ้วนๆถ้าเราอยากให้อ้วนกว่านี้ก็ได้เลยนะคะโอเคขอบคุณค่ะ